นายชัยสิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้เขาเรียกว่ามีการ สอนวิธีการติดตั้งในฝั่งของเขาเรียกว่า Android ไปแล้ว ผมลืมไปว่าเราในคลิปนี้เนี่ยมันรันอยู่บนเครื่อง Mac ดังนั้นเนี่ยก็เพื่อนๆคงอยากจะเห็นวิธีการเขาเรียกว่า Set up แล้วก็รันเจ้าตัว iOS ขึ้นมาด้วยนะครับบน React Native ก็เบื้องต้นก่อนลองเช็คก่อนว่าเรามีเจ้าตัว Xcode ไหมนะครับ ก็อาจจะคลิกที่ตรงนี้ครับ แล้วก็ ลองเปิดคำว่า Xcode ถ้าไม่มีก็สามารถทำการไปลงได้ โดยการไปที่ App Store นะครับ แล้วก็ Search อย่างที่บอกนะครับ ก็ Search Keyword ที่ชื่อว่า Xcode ครับ <coughs> แล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ Xcode ก็จะบังคับว่าต้องลงเจ้าตัว Mac OS เวอร์ชันล่าสุดนะครับ เอาละเมื่อเปิด Xcode ขึ้นมานะครับแนะนำว่าให้คุณเปิด Xcode มาก่อนเมื่อคุณลงเสร็จ บางครั้งเมื่อคุณเปิดมาเสร็จปุ๊บ มันจะขอให้คุณ install แล้วก็ set up อะไรบางอย่าง ก็เน็กๆไปเรื่อยนะครับหลังจากนั้นมันจะวิ่งเข้าสู่หน้าต่างนี้นะครับ ก็เป็นหน้าต่างให้คุณ new project นะครับ ในเคสนี้คุณทำการมองหาตัวเมนูที่ชื่อว่า Xcode ครับ แล้วก็ preference ครับ บ่อยครั้งที่เวลาเรา new ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะ run ไม่ได้ new project React ไม่ได้ run ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราจะต้องมาที่ตรงที่ชื่อว่า location ก่อน แล้วก็ make sure ว่า ไอ้ตรงนี้เนี่ยที่ชื่อว่า command line tool เนี่ยเรามีการเลือกนะครับ แล้วบางทีพอเราเข้ามาบางคนเนี่ยจะเป็นโล่งๆ คุณต้องกดไปหนึ่งทีครับ แล้วเลือกเป็น ตัว Xcode เวอร์ชันล่าสุดนั่นเอง แล้วกดปิดไป ดังนั้น Xcode เราก็สามารถปิดได้ละ ยังไม่จำเป็นนะตอนนี้นะครับ ดังนั้นวิธีการที่จะ run เจ้าตัวโปรเจกต์ของเราขึ้นมานะครับ ก็ใช้โปรเจกต์ React ที่เรามีก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ก็ React Native Run ครับ แล้วก็ขีดครับ เปลี่ยนจากคำว่า run ขีด Android เป็นคำว่า run ขีด iOS ครับ แล้วก็ enter ครับ กระบวนการนี้ก็ มันจะเริ่มทำการ start simulator นะครับ ซึ่ง simulator default เนี่ยก็จะเป็น iPhone 11 ในหน้าตอนนี้นะครับนะแต่ว่าบางทีอาจจะเปลี่ยนไปเรื่อย ซึ่งแน่นอนครับ เราสามารถเลือก simulator ที่เราต้องการจะ start ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน ระหว่างนี้มันก็จะเริ่มทำการ config อะไรบางอย่าง ครั้งแรกก็จะนานเหมือน Android ครับ ก็ปล่อยไปสักระยะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งแอปเราก็จะรันขึ้นมาบนนี้เหมือนกัน นะครับ คราวนี้ระหว่างที่รอมันรันนะครับ ก็เดี๋ยวผมตัดต่อดีกว่าขี้เกียจรอนานนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวรันเสร็จ รันใกล้เสร็จแล้วผมจะให้คุณดูแล้วกันนะครับ ก็ในเคสนี้มันเริ่มจะรันเสร็จแล้วนะครับ ในฝั่งนี้ Metro ก็จะถูก start ขึ้นมาเหมือนฝั่ง Android นะครับ Metro สำหรับคนที่ Metro เปิดค้างไว้ต้องปิดก่อน แล้วก็ทำการรันในตรงนี้นะครับ ก็ Simulator นะครับ ก็กำลังจะอัปโหลด Simulator ลากนี้นะครับบางคนลาก Simulator ไม่ถูกให้กดมาที่ตรงนี้แล้วก็ลาก ก็ตอนนี้กำลังอัปโหลด ก็ขึ้นมาแล้วครับ อันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยละนะครับ อันนี้ก็คือการทดสอบนะการรันเจ้าตัวแอปของเราบน iOS นะครับ Simulator นั่นเอง โอเคครับ ในคลิปนี้คงเท่านี้แล้วครับ สวัสดีครับ